Nickel Family สวัสดีครับ วันนี้น้องนิกเกิลนะครับพาเพื่อนๆมานอนแพแพอยู่ไหนครับน้องนิกเกิลอยู่ทางนี้ใช่ไหม คืนนี้น้องนิกเกิลพักห้องนี้ครับเด็กๆมีอะไรบ้างห้องนี้ เข้ามาด้านในนะครับก็จะมีเตียงใหญ่ใช่ไหมน้องเกิลนอนสบายไหม
สบาย
นอนสบายเลย
แต่ไปเตียงหกฟุตนะ
หกฟุตใช่ไหมเตียงใหญ่แล้วก็จะมี แอร์นี่เครื่องปรับอากาศนะครับ
กัน
โอ้โหน้องนิกเกิลอันนี้เตียงอะไรเนี่ย
สองสามเด็กไหม
น้องนิกเกิลลองไปนอนให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้โหยังไม่ทันพูดจบเลยครับเด็กๆเอ้ยชั้นล่างรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ร้อน
ร้อนเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไง
ต้องอยู่บน
ต้องอยู่ข้างบนอ้าวปีนขึ้นข้างบนกันเลย
ใช่ โอ้ไม่น่ารอด
<laughs> ไม่น่ารอดเดี๋ยวป้าจับให้อ้าวปีนขึ้น อ่ะ
ไม่เอาอะเสียว
เกิลห้องน้ำอยู่ไหน
อยู่นี
อ้าวเปิดแล้ว
่
<laughs> ไหนพาไปอุ้ยยังไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟก่อนเร็วน้องเกิลเปิดไฟถึงไหม อุ้ย <laughs> อีกฝั่งนึง นั่นแหละ อ่ะ ไปเพื่อนๆน้องนิกเกิลจะเปิดผ้าม่านครับเดินเดินดึงเลยลูกดึงเลยดึงไปสุดเลยโอ้โหเป็นไงครับฝั่งนี้สวยไหมอ่ะงั้นลองไปเปิดฝั่งนู้นบ้าง
สวยมาก
เออนี่ไงโอ้โหข้างนอกมีอะไรบ้างเกิล
มีแพแล้วก็
นะ
มีเรือ
มีแพ
เรือ
แพแล้วก็เรือ
แล้วก็
และไอ้ภูเขาด้วยเหรอ
ใช่
มีภูเขาด้วย
ใช่
โอ้โหแล้วฝั่งนี้อ่ะเกิลเนี่ย บนหัวนอนเปิดได้ไหมลองขึ้นไปดิ
ได้ได้ได้
ได้ไหมโอ้เปิดได้เหมือนกันเออเปิดให้สุดเลยฝั่งนี้ล่ะ
โอ้โหเขาไม่ได้อีก
ไหนลองดูซิว่าวิวจะสวยขนาดไหนนะครับคืนนี้ โอ้โห
ลากแพออกไปนะครับ
อ่าส่วนนั้นก็จะเป็นส่วนหัวที่ใช้ลากแพออกไปข้างนอกใช่ไหมลูก
ใช่
อ่า พรุ่งนี้เราจะไปกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
อุ้ยอุ้ยดูดิอะไรอ่ะ
อะไรลูกมีอะไร
น่ะ
ไหน
นั่นน่ะ น่ะ
โอ้โหเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมลูก
ไม่มันมันไปเร็วมากมันหยุดแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
อ้าวหนามป่าหรือเปล่า
ไม่มันเร็วมาก
มันเร็วมากใช่ไหม
ปลามันต้องช้าดิ
อ๋
อาจจะเป็นไอ้เข้ก็ได้จระเข้
อ จระเข้
มันอยู่ในน้ำไม่กลัวเพราะอยู่ในบ้าน
<laughs> กลัวไหมล่ะ ไม่กลัว น้องนิกเกิลเป็นไรลูก
เมื่อกี้ไม่โดนแม่
อ๋อไปโดนแม่ใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาให้ข้อมูลแพกับเพื่อนๆกันดีกว่าเนาะ แพอันนี้ชื่อแพอะไรนะครับ
แพรวาวา
แพวันวาน
แพวันวาน ปกติเนี่ยเช่านะครับเหมา คืนละ
หมื่นแปดหรอเอ้ยหมื่นแปดพันบาท
หมื่นแปดพันบาทนะครับ มีกี่ห้องนอนนะ
สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องคาราโอเกะห้องครัว
ก็คือ
แพเนี่ยเขาจะรับไม่เกินยี่สิบคน
ยี่สิบคน
อืม
ห้องละสี่คน
ใช่พักได้ห้องละสี่แล้วก็มีห้องคาราโอเกะที่มีโซฟาก็นอนได้
ห้องละสี่คน
ก็ได้ประมาณยี่สิบคน
อืม ยี่สิบคน แล้วก็ตัวนี้มีด่านฟ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ข้างบนมีดาดฟ้าให้
อ่าเนี้ย มีด่านฟ้าด้วย แล้วก็เขาจะลากแพออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อนๆเนี่ย เขาจะลากแพออกไปนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปพักบริเวณด้านนอกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้มากันเยอะ
รีโมทอ่ะ
อ่า เอาเจอรีโมทแล้วน้องเกิล <laughs> ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้มากันเยอะเหมือนกับเราเนี่ย เรามากันพ่อแม่ลูกสามคนเนี่ย ก็สามารถมาได้ไหม
มาได้เขาจะมีแบ่งห้องให้พัก
มาได้ อ่า วันนี้เราก็คือเขาแบ่งห้องให้เราพัก แต่เป็นแพจอดเนาะ
ใช่
ไม่ได้ออกไปข้างนอก
ใช่แพจอดเราไม่ได้ออก
อ่า ราคาเท่าไหร่
ห้องนี้อยู่ที่ถ้ามาสองคนพันหนึ่งสี่คนพันสอง
อ่า แต่ปกติอ่ะ คือพี่เจ้าของอ่ะเขาใจดีมาก อันเนี้ยคือสามารถที่จะคุยกับเขาได้ นะครับ อ่า <laughs> เดี๋ยวน้องเกิ้ลเป็นไร
ดูทำให้มันสวย
อ๋อ ทำให้มันสวยใช่ไหม อ่า ไม่ใช่กลัวฟ้าร้องเหรอ
กลัวฟ้าแลบ
โอ๊ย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  น้องนิกเกิลครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูด่านฟ้าของแพกันเนาะ
ครับ
ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ โอเค
ครับ
ไปกันเลย
ใกล้กันเลย
go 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 ริมน้ำ
วิ่ง ที่กัน
ไปเลยไปเลย
วันอากาศข้างนอกดูท้องฟ้านะเนี่ย หมดตื่นเลย
อึ๊บ
โหไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่หรอกลูกมีแต่เรา
ถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดครับ
ไม่ต้องถอดครับลูก
ไม่ต้องถอด
พื้นเปียกเหรอ
พื้นเปียกฝนตกไป
ใช่
นี่ไงด่านฟ้าเรือ แต่ว่าคืนนี้ฝนตกใช่ไหมเกิ้ล ก็เลยเปียกเนาะ เดี๋ยวลองถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่าบนด่านฟ้าเรือเป็นยังไงบ้างนะครับ
เปียกหรือเปล่า
ตอนกลางคืน อันนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรลูก
จุด ครับ
จุดอะไร จุดพักใช่ไหม
ใช่
ขึ้นไปนั่งบนนี้ได้เลย ไหนก็ลองขึ้นไปสิ
โอ้โห
เออถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปเลย
ติด ตามหาวันติด
เท้ามันติด ใส่หมวกหน่อยก็ดีนะ
แม่ฝนมันไม่ตก
น้ำค้างลง
อย่าบ่นนะลูกเดี๋ยวไม่สบาย
อ่า ใส่หมวกก่อนน้ำค้างลง ไปเดี๋ยวป้าไปด้วย
เขา
ภูเขาอยู่นู่นมีกี่ลูกอ่ะ
อุ้ยทำไมในกล้องบามันมีเขียวเขียวเขียวนิดนึงล่ะ
ไหนลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ แสงเหมือนจะมาจากฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งภูเขา
ภาคนู้น
หลังภูเขานู่นน่ะ เห็นไหมมันจะมีแสงอยู่แล้วกล้องเขาจับได้ใช่ไหม
ใช่แต่
ก็เลยเห็นภูเขาเลย
แต่เรา แต่เรา
นี่มีมีถนนไอ้นี่ด้วยลูกอ้อมภูเขาเห็นไหม
เห็น
ผมไปไหน
มีนู่นอีกจุดหนึ่งครับสองแล้วก็สาม แล้วก็สี่ ไหน
นั่นน่ะเห็นเสียงมาก
ไหนลูก
นั่นน่ะ
ไหน
ลุงหาปลาใช่ไหม
ไม่ใช่เขาลาก
เรือส้มๆนู่นน่ะ ไหนลอง
เอาไม่นั่งล่ะ
ไปดูทางนู้นสิลูก
ยืนอะไรล่ะ
ยืนอะไร <laughs> น้องเกิ้ลบอกว่ายืนอะไรล่ะ
นั่ง นั่งดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาขึ้นมาชมตอนเช้าๆกันนะครับว่าอากาศตอนเช้าเนี่ยเป็นยังไง
ไปฝั่งนู้นกัน
พรุ่งนี้น้องเกิ้ลจะพาไปดูอะไร
ทุกอย่าง
เขื่อนอะไรที่เอ้ย <laughs> ไปดูอะไรที่เขาผลิตไฟฟ้า
เขื่อนผลิต
เตือน
เขื่อนใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนิกเกิลนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูเขื่อน
ใช่
แล้วก็ไปน้ำตก เอราวัณกันด้วยนะครับแต่ว่า น้องนิกเกิลมีเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ
โอ้ตรงนี้แมลงอ่ะ
แมลงเหรอลูกยังไงก็ต้องใส่หมวกไว้ลูกน้ำค้างลง
เช้าค่อยมาดูดีกว่าวันนี้มืดแล้วไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นก็เสียดาย
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเรามานะเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยตอนเย็นก็เลยไม่ได้มาดู
นั่งกัน
ถ่าย
เย้
เป็นไงบ้างเกิ้ลเช้าแล้ว รู้สึกไงบ้างลูก
รู้สึกดี
รู้สึกดีอากาศเป็นไงบ้าง
ใสๆดี
อากาศสดใสดูก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เช้าแล้วอากาศสดใสดี อะไรอ่ะ
น้ำมนต์เหรอ
น้ำวน ไม่ใช่โอ้โหมันปลา
ไม่นั่นน่ะ
นั่นแหละลูกปลามันฮุบเหยื่อน่าจะเป็นปลาตัวใหญ่ บึ้งน้องเกิลอยู่ข้างบนแล้วไหนพาเพื่อนไปดูหน่อยเร็วเมื่อคืนตรงไหนที่มันมืดๆอ่ะ
มันคือตรง
ตรงไหนไป
ตรง
เอาเดินสิเดินเดิน
นู้น
เดินไปดู
ตรงนู้น โผล่มาอีกแล้วว่าฝนน่ะ
ฮะ
ฝนน่ะ
ฝนมาอีกแล้ว
น่ะข้างหลังก็มี
ข้างหน้าล่ะ
ก็โน่นน่ะ
โอ้ฝนมาแล้ว น่าจะเอาแน่ใช่ไหมวันนี้
ตกแน่นอน
ตกแน่นอน ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมเกิ้ล ขึ้นไปเลย
ทำไมเราไม่ได้อยู่แพหนึ่งชั้นใหญ่แบบนั้นล่ะ
เกิ้ลอยากไปนอนแพนู้น
อืมนั่นน่ะ
อ๋อน่าจะเป็นบ้านคนบ้างนะลูก
ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าบ้านคนมันก็ต้อง มันก็ต้องหลังใหญ่สิใหญ่มากๆอ่ะ
อ่ะแล้วนี่หลังไม่ใหญ่เหรอ
เขื่อนต้องลงไปอีกสิบกิโลเหรอ
อืม ยังไม่เคยไปดูเขื่อนจริงๆใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้น้องเกิ้ลต้องว้าวแน่ๆเลย ต้องพาเพื่อนไปดูเนาะ
ไม่มีไอ้นี่โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ในโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอในกล้องเหรอ
ทำไมล่ะ ในโทรศัพท์มันเป็นไร <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นทางไหน พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้เหรอ
ขึ้นทางนี้กับทางโน้น
เออพ่อแปลกใจมากเลยอ่ะ เพราะถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะพระอาทิตย์มันจะขึ้นทางนี้
แป๊บเดียว มืดแล้ว ไม่สีเหลืองเหมือนกันเลยเนี่ยดูอ่ะอันนู้นอันนู้นอันนู้นสีเหลือง
ใช่ นะ อ่ะสีเหลืองเหมือนกัน
สีเหลือง
ใช
อันนี้ก็สีเหลือง
่ โอ้จะได้ไม่หลงกันใช่ไหม
พ่อเนี่ย
ใช่ใช่ที่เกิลนอนก็สีเหลือง อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว น้องเกิลจะไปไหนต่อครับคืนนี้ เอ้ยไม่ใช่คืนนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อ
ไปน้ำตกเอราวัณกับเขื่อน
โอเค ไป
ไปเขื่อน
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เขื่อนก่อนเนาะ เพราะเขื่อนมันถึงก่อน <laughs>
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
โอเคครับ